อ่าครับ ดูเอาครับพี่น้องครับมันซาบะซาแค่ไหนครับ ห้อยไกลกันครับ บินไม่ยอกกันแล้วครับ เอาครับยอกเลยอ๋อ อยากโจนกันนะโจนเลยครับ บะแยกบะห้ามครับเอาไม่ฟันมาหรอ ดาวไม่ฟันให้ปอหรอ เอาละครับ อ่าครับข้อคือจังหวะหน่อยครับมาหยอกกันหยอกเลยเออบ้า เอาบ้า ดูครับห้อยไกลกันไว้หยอกกันเองครับ ห้อยกับเขียมครับพอนะครับห้อยแบบ ห้อยสั้นแบบปอแหมฟ้าเกิงแหมกำครับห้อยแบบถึงคืบ <laughs> เอาบ้าหยอกเอ้า เอากะ เอาบ้าอันนี้ขนาดสองเก้าหกแปดนะครับรุ่นยักษ์ครับเอาครับ เอาครับบอยครับ กติกาครับสนาม สนามของ อย่างก็เป็นว่าอุปกรณ์สนามครับ บ่มีการ บ่มีการเข้าข้างบ่มีข้ออ้างครับอ่ะ อุปกรณ์สนามครับเอาครับซัดกันเลยครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแกะได้ก่อนครับ อ่ะมาต่อเลยครับ เอาครับ ดูครับสองเก้าหกห้าเออสองเก้านะครับ สองเก้า หกแปดหกเจ็ดนะครับเป็น size open นะครับ รุ่นใหญ่มากเลยนะครับปิดทีวีก่อน นะครับเป็นรุ่นที่ใหญ่มากๆรุ่น open รุ่นใหญ่ที่สุดในการแข่งขันนะครับ มาเอาละครับ ลงแดงครับ นักมวย มาราธอนโดนก่อนครับว่าไงครับโอ้โหเบี่ยงออกข้างครับ เขี่ยขาเขี่ยข้างไปหนึ่งทีครับว่าไงครับ ไอ้เจ้า ตัวนั้นครับ เจ้าเดอะฮักครับ ดูชื่อก่อนครับ เจ้าเดอะฮักครับ เดอะฮักป๋องแปงครับ จากค่ายบิ๊กบอมฟาร์มครับพี่น้องมาดูกันครับเป็นไงครับฝั่งซ้ายนะครับ เดอะฮักครับฝั่งขวาเป็นอะไรครับ เฮ้ย เป็นเดอะฮักป๋องแปงหนึ่งหนึ่งห้าเหมือนกันครับก็ถึงว่าครับหน้าตามันคล้ายคลึงกันสีมันก็คล้ายคลึงกันเลือกคล้ายคลึงกันเหลือเกินครับมาดูกันครับ ว่าใครจะอยู่จะไปครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเจ้าเดอะฮักหนีบก่อนครับ ว่าไงครับเจ้าลงแดงครับลงแดง ลงแดงนี่คือชื่อใหม่นะครับลงแดง พี เค สยามครับนักแข่ง open แม่อายครับ แล้วก็นักล่า open ในสนามต่อต่อไปครับ มาดูครับ ครับขอจังหวะหน่อยครับ โอ้โหครับทีมชาติอิตาลีนะครับ ไม้ปั่นครับเครื่องเคาะจังหวะครับเครื่องกระตุ้นครับ ภาษาไทย ภาษาเมืองเขาเอิ้นว่าเขาเรียกว่าไม้ฟันนะครับไม้ปั่นนั่นเองนะครับถ้ามีเสียงเคาะมีเสียงสั่นขึ้นมานะครับด้วงก็จะเกิด เกิดอาการคึกขึ้นมาเอาละครับว่าไงครับเจ้าลงแดงเล่นงานทำงานแล้วเฮ้ยเอาละครับโอ้โหหนีหนีฉากหนีฉากหรือหนีเลยหนีหนีแบบไม่เอาอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเอาเอามาครับโอ้โหธงชาติอิตาลีครับสนใจก็ทักมานะครับ ใครเป็นแฟนฟุตบอลยูโรแชมป์อิตาลีล่าสุดนะครับสองพันยี่สิบนะครับ ครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่แหละครับช่วงโควิดไปครับ โอเคครับว่าไงครับอุปกรณ์สนามนะครับเราจะไม่มีการช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ว่าไงครับโอ้โหไม่ได้ถอยหนีครับถอยฉากเพื่อตั้งหลักครับ ว่าไงครับโอ้โหได้ทีแล้วครับพี่น้องจังหวะนี้เขาเรียกว่าได้ทีครับสะพายเร่งเบี่ยงไปฝั่งทางฝั่งซ้ายนะครับว่าไงครับถอยครับเจ้าลงแดง พี เค สยามถอยโอ้โหถอยเล็บบิดคอครับโอ้โห จังหวะนี้ครับพี่น้องโดนขาหน้าไปครับ โดนขาหน้าไปเต็มๆครับ เจ้าเดอะฮักก็ ก็อะไรครับ ก็ดักขาหน้าไว้เหมือนกันนะครับดูจังหวะนะครับดูนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้เหมือนมวยไทยนี่แหละครับ แม่ไม้มวยไทยแม่ไม้มวยกวางครับมาดูกันครับอีกไม่นานผมจะผลิตแม่ไม้มวยกวางติดเสื้อขายนะครับให้พี่น้องที่ชอบในศิลปะแม่ไม้มวยกวางได้ใส่ได้เท่กันครับมาดูครับ ยัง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 ไม่มีผู้ชนะครับดูด้านบนครับ เคาะให้จังหวะหน่อยครับนี่เคาะครับปั่นครับ ปั่นปั่นปั่นหรือเคาะดีเคาะสนั่นครับดังกันไปปั่นครับโอ้โหลีลาต้องต้องยกให้เจ้าลงแดงนะครับว่าเดอะฮักว่าไงถอยถอยถอยฉากมาโอ้โหว่าไงครับว่าไงฉากเบี่ยงซ้ายครับลงแดงถอยโอ้โหไม่ได้จังหวะเปลี่ยนมาขวาครับดูดูดูไอคิวได้แล้วได้แล้วครับโอ้โหแล้วเป็นมาราธอนคิดไปหนึ่งแต้มครับหนึ่งสองสามสี่ห้านำหนึ่งศูนย์นะครับโอ้โหถ้าเป็นคะแนนเจ้า พี เค สยามนะครับลงแดง พี เค สยามขึ้นนำครับเดอะฮัก เดอะฮักว่าไงครับ เจ้าเดอะฮักว่าไงครับโอ้โห ขอตัดสินคะแนนเลยกันนะครับเพื่อเป็น ไอ เพื่อไงครับ อาจารย์เขาบอกมาครับเพื่อลดการบาดเจ็บของด้วงนะครับคือใครได้คะแนนเยอะกว่าก็เป็นผู้ชนะไปนะครับไม่ชนกันถึงแพ้ถึงชนะถึงมีรูนะครับไม่งั้นก็ด้วงก็จะไม่ปลอดภัยนะครับด้วงก็เกิดอาการอะไรครับเกิดรูอีกไม่กี่วันก็จะเสียชีวิตนะครับนี่ครับเราย่นให้มาเราต้องการให้มาเป็นกีฬาที่ปลอดภัยครับโอเคครับ เอาออกนะครับถ้าเป็นกติกาโอ้โหดูการแตะเห็นไหมครับอ่าหนีบซ้ายแตะขวานะครับหนีบขวาแตะซ้ายนะครับด้วงก็จะปล่อยทันทีนะครับอืมโอเคนะครับผู้ชนะครับเจ้าลงแดง พี เค สยามครับสนามแรกคืนนี้วันนี้นะครับไม่ใช่กลางคืนเป็นกลางวันนะครับ วันนี้ชนะไปแบบแบบใสๆอะครับเนาะเท่าที่เห็นกันมากี่นาทีครับห้านาทีสามนาทีนะครับโอเคครับเราเจอกันที่สนามมาราธอนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมตัวเนอร์ครับสวัสดีครับผม